สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดร่มหุบนะคะ ตลาดในตำบลแม่กลองนะคะ ก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ตลาดของเขาก็จะเปิดทุกวันนะคะ ทุกคนก็เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ตลาดเขาก็จะตั้งขายอยู่ริมทางรถไฟนะคะ สถานีรถไฟแม่กลองนะคะ ทุกคนความยาวของตลาดทั้งหมดนะคะ ก็จะประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะกาง วางขายของนะคะ บนพื้นที่ติดกับรางรถไฟนะคะ ทุกคนเวลารถไฟมาก็จะพากันต่างหุบร่มนะคะ แล้วก็เก็บสินค้านะคะ ภายในพริบตาก็จะเกลี้ยงเลยนะคะ ก็จะให้รถไฟวิ่งผ่านนะคะ ทุกคนก็จะเป็นที่มาของ ชื่อตลาดร่มหุบนะคะ เขาก็จะมี ร้านขายของอยู่สองฝั่งของ ทางรถไฟนะคะ ทุกคนก็จะมีเป็นพวกอาหารต่างๆนะคะ ก็จะเป็นพวกอาหารทะเลก็มีนะคะ นี่ค่ะ อาหารทะเลนะคะ ก็จะมีราคาติดตามป้ายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาแดงปลาหวานนะคะ ทุกคน ถาดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะมีพวกพืชผักผลไม้ต่างๆก็มีนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกปลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ทุกคน ก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็เดินดูบรรยากาศชิลๆเลยนะคะ เดินดู ตามทางรถไฟเลยนะคะ ทุกคน ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวก อาหารทะเลนะคะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เดินตามทางรถไฟไปเรื่อยๆค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลนะคะ อาหารทะเลก็มีหลายร้านนะคะ ทุกคน สำหรับใครที่ดูคลิปแล้วสนใจที่จะมาก็มาเดินเที่ยวได้นะคะ ที่ตลาดร่มหุบตลาดในตำบลแม่กลองนะคะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ทุกคน